วันนี้ผมจะช่องฉลาดวันนี้ by เพชรจ้าครับวันนี้เราจะมาประกอบ Arduino อีกแล้วประกอบแบบคุมหลอด LED นะครับพอครั้งที่แล้วมัน fail ไงคือแบบ ไฟฟ้ามันลัดวงจรนะโอเคแล้วก็ประกอบกันเลย มาตึ๊บนี่ประกอบปุ๊บ นี่นะปุ๊บ ประกอบ 2เดี๋ยวเราขยับเข้าไปหน่อยดีกว่า จะได้เผื่อที่สำหรับตัวต้านทานนะครับผมนะ6โดยขอแจ้งก่อนนะครับคือตัวนี้คุณสามารถประยุกต์ได้นะครับผมนะสามารถต่อได้จนถึง ขา 13 เลยขอแค่มีตัว LED กับตัวต้านทานได้เยอะๆแค่นี้เองครับ โอเคครับ พอเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วก็มาอัปโหลดตัวโปรแกรมได้เลยครับ นี่ก็คือตัว source code ทั้งหมดที่ของผมนะครับ นี่เลย โดยขาของผมที่เราจะใช้นะครับคือ pin mode 2 3 4 5 6 เป็น output อันนั้นก็คือ void loop ไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วคุณสามารถประยุกต์มันได้เรื่อยๆด้วยครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะโหลดโค้ดเลยครับ เราจะโหลดโค้ดเลยครับผม เดี๋ยวหันตัวบอร์ดก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ลืมไปทุกคนยังประกอบมันไม่เสร็จไอ้เหี้ยเอ้ยลืม ไอ้เหี้ยลืม โอเคลืมทุกคนเดี๋ยวผมประกอบต่อตัวต้านทานก่อน นี่ครับก็ต้องประกอบตัวต้านทานให้เสร็จ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องประกอบตัวต้านทานให้เสร็จด้วยครับทุกคน แล้วต่อเลยครับผม ตึบ พอเมื่อเราประกอบตัวต้านทานเสร็จปุ๊บก็ต่อสายอีกนะครับ คือเราจะต่อสายของตัวต้านทานเนี่ยให้เข้าตัวลบนะครับผม เดี๋ยวเขาขยับก่อนประมาณนี้แหละ แล้วก็โค้งสายแบบนี้ครับ นี่ครับ ต่อสายปุ๊บ ตึ๊บ ปุ๊บ ตึ๊บ โอเค แล้วก็ประกอบเข้าไปเลย ประกอบเข้าด้วยกัน ประกอบ โดย Arduino ตัวนี้ใช้ภาษา C# ในการเขียนนะครับ นี่นะครับ โอเค เรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นเราก็ต่อสายจากกราว ต่อสายจากกราวนะครับผมนะ สายกราว นี่ครับ เราต่อสายกราวตรงนี้เลยนะครับผม ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็อัปโหลดตัวโปรแกรมภาษา C# ได้เลย เดี๋ยวผมขอกดดาวน์โหลดโค้ดก่อนนะครับ ที่ผมให้ทุกคนดูตอนแรกอะครับ นี่ครับผม แล้วให้กดอัปโหลด กดเซฟด้วย หลังจากนั้นแล้วไปดูที่ตัวการแสดงผลเลยครับ เดี๋ยวอาจจะโหลดนานหน่อยนะครับ เพราะโค้ดมันเยอะ และแถมเครื่องผมก็ช้าด้วยตอนเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้เรามีแผนจะอัพ จะบูตเครื่องใหม่ทั้งหมดให้แบบเหมือนซื้อ Windows ใหม่มาเลยทุกคน แต่ว่าโปรเจกต์ทั้งหมดผมเซฟไปแล้ว เซฟมาเล่นนะผมนะ เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ ช้าไม่ทันใจเลย ช้าไม่ทันใจวัยรุ่นเลยทุกคน ไหนอะ โอเค อัปโหลดเสร็จแล้ว อ้าว เอ๊ะมีปัญหาตรงไหนวะ ว่าแล้วผมต้องเสียบผิดจริงๆด้วยเว้ย ว่าแล้วผมไม่ต้องเสียบสลับผิดกันด้วยเฮีย ไอ้เฮียเอ้ยทำทุก นี่ครับทุกคน ว่าแล้วว่าผมต้องเสียบสายผิดทุกคน เดี๋ยวดูครับ หลอดนี้เนี่ยน่าจะขาดด้วย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหลอด นี่ครับทุกคน นี่ครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ